คุณอันได้ไปหาเจ๊หลอดไหมเนาะวันนี้เนาะ เป็นไม้ไอติมให้หลานเอาไปเฮ็ด โอ้ยเนาะ เห็นเพิ่นกินแล้วก็เป็นตาแซ่บอยู่ดอก แต่ว่าอันไม้จับเพิ่นได้ทุกวันนี้เนาะ ก็จะโดนตีมือ คุณยายหนึ่งก็โดน ก็แบ่งกันไปก็ได้เนาะ แยกร่างไปก็ได้ ซื้อโทรศัพท์เพิ่มก็ได้เนาะค่ะเนาะ จะได้ไปได้ทุกบ้านเนาะ สวัสดี เพราะว่าไม่ได้ชินกับตัวใหญ่เนาะ พอเข้าไปหน้าจอมันเหมือนมันรก กินต้มมันบ่ <laughs> อาหารเมนูง่ายๆ ไม่ต้องไปหาอะไรมากมายเนาะ โซ่อยู่หั่นละเนาะ นิดาภาว่าอยากกินเพิ่นก็ยกโซ่อยู่หั่นละ บักหุ่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คุณเดชก็สวัสดี ชายผมขาวทักทายเด้อจ้าเด้อ ภาก็ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะค่ะเนาะ นิดาภาก็ไลฟ์เก็บนาทีเหมือนเดิมเนาะ คุณอัน อย่าเพิ่งไปอาบน้ำ คุณอรุณมาแล้ว ทักทายคุณอรุณก่อนเด้อ คุณอรุณมาทักทายมาให้กำลังตั้งแต่ 6 โมงแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณ อะไรเนาะ เมื่อกี้ลืมชื่อแล้ว <laughs> จะเจอนะ ไปเปลี่ยนยายหนึ่งมาแล้ว มาแล้ว ยายหนึ่งมาแล้ว นี่สวัสดีค่ะ คุณอันหลับแล้วมั้งเนาะ เนาะค่ะเนาะ ขามพิทักษ์ ก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ แต่แซ่บเนาะ หมกกบใส่หยังเนาะ ใส่หัวปลีก็แซ่บเด้เนาะ แต่มันเดียวก็ไม่ได้เนาะค่ะเนาะ มันก็ต้องมีเพื่อนเนาะ เพิ่นยังไม่ว่างเนาะค่ะเนาะ ก็ช่วงนี้กำลังกินข้าวกันเนาะ นิดาภาก็กินขายของ ไม่เป็นลามไปหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ไปทักทายอยู่หลังบ้านเด้อค่ะเด้อ คุณเหมือน นิดาภาก็ สวัสดีค่ะยายหนึ่ง ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับ ทักทายยายสองจ้า ก็จะไม่มีสาระอะไรมากมายเนาะ คุณอันไม่เห็นเพิ่นแม่นบ่ เรียกไม่ทันเลย <laughs> เพราะว่าไปเพิ่นก็ไปเลยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ เรียก บ่ทันเนาะค่ะดึงแขนมาถึงบ้านก็วุ่นวาย กับคุณสาเนาะค่ะเนาะคนเรียกด้วยเด้อ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆในห้องนะครับผม คุณณเดชน์เป็นบอกขอบคุณที่ แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ หนึ่งเนาะ เน็ตมันเป็นยังไงมั่งเนาะ สมศรีเน็ตดีอย่างเนาะ คุณยายผมขาวก็ทักทายคุณสมศรีค่ะ เพิ่นผ่านแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็เข้าไปหลังบ้านให้เพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ คุณ เหมือน สวัสดีนะคะคุณทักทายยายหนึ่งขายของเนาะค่ะเนาะ ยายหนึ่งขายของคิด คุณอันก็สวัสดี10รอบอ๋อ <laughs> คือกันพักเลิฟเลิฟกอดกอดเนาะค่ะเนาะนิดาภาก็กอดทุกคนเด้อกอดทุกคนเนาะค่ะเนาะ คุณยายหนึ่งก็ทักทายคุณเหมือนจ้าบอกสวัสดีค่ะคุณเหมือน เนาะค่ะเนาะ ยายหนึ่งก็ โอ้ยเด้อ <laughs> สวัสดียายพร โอ้ย คุณอันก็ทักทายคุณสมศรีค่ะบอก คุณยายผมขาวก็ตอบกลับคุณแม่พาบอกสวัสดีค่ะ คุณนิดาภาสวัสดีเช่นกันค่ะคุณสุสดา ก็ ยินดีต้อนรับเช่นกันเด้อสวัสดีตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ ก็ ทักทายกันตอนเย็นก่อนนอนเนาะค่ะเนาะ เริ่มจะแสบตาแล้ว หวานเย็น เนาะค่ะเนาะ นิดาภาก็น้อมรับเนาะค่ะเนาะ กำลังใจจากแม่พาเนาะค่ะเนาะ นิดาภาก็ขอขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายมาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ นิดาภาก็ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ยังรักยังคิดถึงอยู่เนาะ ก็ไม่อยากบ่นหาเนาะ นึกอยู่ในใจเฉยๆหรอกนะคะ ที่มาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้นิดาภาเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ คุณยายผมขาว คุณอันก็สวัสดีคุณมั่งมีจ้า คุณอันก็ ทักทายคุณมั่งมีไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะยายหนึ่งใช่ไหม เข้าไปอยู่พอดีก็เลยไปดูหลังบ้านแกก็จะไปหาไม่เจอเนาะ ถ้าไม่ไปพิมพ์ชื่อเอาตามหน้าหลักก็ไม่เห็นเนาะ สวัสดีค่ะคุณเดชคุณมั่งมีทักทายเด้อ คุณมั่งมี ไลฟ์สดเก็บนาที สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ คุณอันก็ทักทายเด้อทักทายเนาะค่ะเนาะ คุณอันทักทายคุณชมพูนุชเช่นกันเด้อ ทายมาให้กำลังใจนิดาภาเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ภาก็ สวัสดีคุณยายผมขาวเช่นกันนะคะ ป้าก้อย คุณมั่งมีจะดูย้อนหลังให้แม่นบ่ ยาวไปค่ะยาวไป สี่ดวงตาขอบคุณสี่ดวงตาค่ะ ไปจ้าอีกเยอะอยู่อีกเยอะอยู่จ้าเด้อ ก็ทักทายกันเนาะค่ะเนาะ บางทีมัน เป็นครีเอเตอร์จะไปคนสาวทักทายเด้อผู้สาวอันเนาะค่ะเนาะ ผู้สาวอันก็ทักทายคุณคันชิตสวัสดีค่ะ คุณมั่งมีก็บอกต่อค่ะรักทุกคนค่ะ คุณเหมือนก็ ตอบสวัสดี ห้าดวงตาค่ะ ลงมาเด้อลงมาเด้อ ร้อนๆก็กินเย็นๆเนาะ บางทีนั่งอยู่ร้านเห็นไอติมวิ่งผ่านก็ควักมือเรียกถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็ยกมือให้เพื่อนๆรู้ด้วยเด้อยกมือขึ้น <laughs> หยอกหยอกนะคะเนาะ นิดาภาก็ ยัง ไม่ผ่านเหมือนกันเนาะ แต่คุณยายผมขาวบอจ้า เอาบักฮุงหน่วยใหญ่ๆมากินเด้อคุณ ป้าก้อย เพิ่นก็ยกคุณมากมายเนาะค่ะเนาะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงๆปังๆด้วยค่ะเด้อ ทักทายคุณคันชิตค่ะสวัสดีครับ คิดถึงเหมือนกันครับช่วงนี้ไม่ว่าแม่พาบอกเนาะค่ะเนาะ คุณแม่พาเพิ่นยังไม่ผ่านเนาะ ก็สู้ไปด้วยกันนี่แหละค่ะคุณแม่พาเนาะค่ะเนาะก็จะไปหาไม่เจอเนาะ ถ้าไม่ไปพิมพ์ชื่อเอาตามหน้าหลักก็ไม่เห็นเนาะ สอนว่างไว้แม่นบ่ มันไปแช่เย็นมันก็จับกันก็เอาออกมากินเนาะ เป็นตาแซ่บอยู่จ้ะ อากาศอะไรเนาะค่ะเนาะพิมพ์ผิดก็เข้าใจอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็อ่านให้อยู่ ก็ว่าสวัสดีนั่นแหละแต่ว่ามัน <laughs> ปานเพราะว่าไม่ได้ชินกับตัวใหญ่เนาะ พอเข้าไปหน้าจอมันเหมือนมันลกครึ่งหรือยังไปจะไป คุณมั่งมีวันนี้กินโอ้คุณมั่งมียังไม่ได้